สวัสดีครับ ผมนายไพบูลย์ พันธ์เมือง อ่าผู้เขียนหนังสือเรื่อง ครูไพบูลย์ เป๋หลังค่อม ผู้ไม่ยอมจำนนต่อคำเย้ยหยัน ก็ดังปกหนังสือที่วางอยู่ข้างหน้านั่นแหละครับ ซึ่งบริษัทนานมีบุ๊คจัดการจัดตีพิมพ์เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แต่เป็นชีวิตในวัยเด็กที่ที่ผมอายุยังไม่ถึงยี่สิบ ทีนี้ต่อมาพอหนังสือนี้ขายไปสักระยะหนึ่งผมก็เขียนเล่มที่สอง เพื่อจะบอกว่าหลังจากนั้นผมได้ต่อสู้ชีวิตมาอย่างไรบ้าง เช่นว่าผมจากที่ไม่เคยเรียนมัธยมผมได้เรียนจนจบมศสามหรือม หกแล้วจากนั้นผมก็สอบวาดเขียนตีโท สุดท้ายผมก็ ฝ่าฟันมาจนไปสอบบรรจุเข้าเป็นครูได้ แต่ถ้าว่าตลอดเวลานั้นผมก็โดน สังคมกดขี่เหยียดหยามดูถูกต่างๆนานา แต่ก็เป็นพลังผลักดันจนกระทั่งผม ได้สามารถไปเรียนต่อระดับปริญญาตรีที่มสวประสานมิตร แล้วพอจบจากมสวประสานมิตรออกมาผมก็ใช้ชีวิตเป็นนักเขียนดังผลงานที่อยู่ข้างหน้าได้รับเหรียญตราเครื่องราชอะไรพวกนี้แหละครับ แล้วสุดท้ายผมก็ได้ตำแหน่งอาจารย์สามระดับแปด สวัสดีครับ น้องๆหลานๆที่ติดตามสารคดีการต่อสู้ชีวิตของครูไพบูลย์ เป๋หลังค่อม มาถึงตอนที่สามสิบเอ็ด พอดีผมเห็นว่าเรื่องแนวการต่อสู้ชีวิตยังไม่ค่อยมีใครทำ และที่ทำเพราะอยากให้ผู้ที่เกิดมามีร่างกายบกพร่องพิการ ฟังแล้วมีกำลังใจหรือมีพลังในการต่อสู้ชีวิต อย่างที่ผมเคยเจอ แต่ได้อดทนต่อสู้มาจนได้ตำแหน่งอาจารย์สามระดับแปด ในตอนนี้ผมอายุแปดสิบจึงอยากจะฝากเรื่องนี้ไว้เป็นข้อคิดสำหรับลูกหลานและตอนนี้ให้ชื่อตอนว่า เจ้าของบ้านตัวจริง ตอนที่แล้วผมเล่าเรื่องการเพาะเห็ดฟางไว้ค้างไว้ คราวนี้มาฟังกันต่อ ก่อนอื่นขอออกตัวว่าตอนที่เล่า เป็นการเพาะเห็ดฟางแบบเก่าซึ่งการเพาะเห็ดฟางในปัจจุบันง่ายกว่ามาก แต่ผมขอเล่าแบบที่ผมเพาะในปีพศสองพันห้าร้อยเก้านะครับ กลางเดือนเมษายนพศสองพันห้าร้อยเก้า ระหว่างรอฟังผลสอบผมถือเคียวเดินลงทุ่ง ไปตัดฟาง พร้อมชวนคนในบ้านที่แต่ละคนเคยรับปากไว้ทว่าตอนนั้น ทุกคนในบ้านต่างพากันหลงมนต์เสน่ห์แห่งวงไพ่หรือการพนันเสียแล้ว แต่ละคนจึงไม่มีกระจิตกระใจที่จะไปสนใจอย่างอื่น วันที่ผมนัดทุกคนออกไปเกี่ยวฟางในนา จึงไม่มีใครไป ผมจึงไปเกี่ยวฟางถอนฟางคนเดียวด้วยแรงฮึด อยากจะให้เขาได้เห็นตัวอย่างจนหมดฟางในนาสี่บิ้ง ผมตากฟางไว้ให้แห้งสิบวันครบสิบวันผมนำเชือกที่ผ่าจากต้นคล้าไปมัดฟางเป็นฟ่อนๆ แต่ละฟ่อนมีขนาดเท่าปากตุ่มพร้อมขนไปกองรวมไว้ในคอก ที่ปกติเขาใช้เพาะกล้า ซึ่งอยู่ริมหนองน้ำ และผมทำคนเดียวได้เพราะเป็นงานเบา ขณะเดียวกันผมได้ส่งเงินไปสั่งซื้อเชื้อเห็ด และให้เขาส่งมาทางรอสพ โดยให้ไปส่งที่บ้านคุณครูเปลืองในซอยอู่เรือที่ตลาดพังงาเพราะบ้านยายนินไม่มีรถเข้าไปส่งพัสดุ ระหว่างรอเชื้อเห็ดผมตัดไม้ไผ่มาผ่าเป็นซี่คว้า ยาวหลายอันเอาไว้ทำแผงหนีบฟาง ปิดข้างกองเห็ดกันลมโดนเชื้อเห็ด วันที่เจ็ดตรงกับวันศุกร์ผมไปยืนรอรถรับส่งพัสดุภัณฑ์อยู่หน้าบ้านครูเปลือง ประมาณสี่โมงเย็นรถขนส่งพัสดุภัณฑ์ก็มาจอด ผมได้เชื้อเห็ดฟางมาหนึ่งลังประมาณสิบกระป๋อง ใครต่อใครเข้ามาถามว่าเป็นอะไรใช้ทำอะไร พอผมบอกพวกเขาต่างทึ่งว่า ทำไมผมจึงรู้เรื่องอะไรที่ชาวบ้านไม่รู้มากจัง ผมบอกว่าผมฟังจากวิทยุแล้วติดใจ เคยทดลองทำมาแล้วสองสามครั้ง คุณครูน้อมพ่อพี่สมนึกบอกว่า ควางข้าวในนาหลังบ้านผมมีเยอะแยะ ปล่อยให้ยุบเปื่อยเน่าตามคานา หรือเผาทิ้งอยู่ทุกๆปี ว่างๆช่วยมาสอนให้ทำบ้างเถอะพ่อคุณ ผมรับปากว่า ถ้าผมได้อยู่ที่นี่ผมทำเองแน่ และคงจะขายดีเพราะอยู่ในตลาด คุณครูน้อมก็ภาวนาว่าเจ้าคุณเอ๋ยคนดีๆเก่งๆอย่างนี้ช่วยให้สอบได้ทีเถิด ขณะในใจผมนึกว่า ผมคงทำให้ครูน้อม นับ นับนับปริมครูเปลืองและทุกๆคนในที่นี้ผิดหวังอย่างแน่นอน ผมต้องขอโทษเพราะใจผมมันไม่รักพังงาแต่รักตะกั่วป่า ตอนกลับจากพังงาผมมาลงรถที่บ้านหัวนาแล้วหิ้วลังเชื้อเห็ดเดินทางลัด ไต่สะพานไม้ไผ่ลำเดียวมีราวให้จับเดินข้าม ผ่านลำห้วยและบึงน้ำสองสามตอนมาออกหลังหมู่บ้านยายนิน ซึ่งระยะหลังๆนี้ผมรู้จักทางลัด จึงใช้เส้นทางนี้บ่อย มันไม่ไกลนักผมพอเดินไหว ส่วนเมื่อจะจะลงมือเพาะเห็ดผมต้องไปปรึกษาน้าปั้นคนตาบอด เพราะมันจะไปหนักตอนเอาฟางลงแช่น้ำ แล้วยกฟางขึ้นจากหนองน้ำตอนนั้นหนักมาก ฤดูเล่นการพนันเป็นต้นเหตุทำให้คนในครอบครัวนาซุน พากันเหินห่างจากผมไปโดยปริยาย ตอนนี้ผู้ที่เป็นเพื่อนเที่ยวเพื่อนกินและเพื่อนคุยของผมมีแต่น้าปั้นชายตาบอด ตอนนั้นความที่ผมออกทุ่งนาตากแดดทุกวันทำให้ผิวพรรณและหน้าตาของผมเปลี่ยนไปมาก แต่ผมไม่รู้ตัวทำให้หลายๆคนบอกว่า ผมดูแก่ราวกับคนทำนามาสักสิบปี ชาวบ้านบางคนมาเห็นตอนผมกำลังใช้ไม้ไผ่ป่าเป็นซี่ฟากยาวสี่เมตรสี่อัน วางเป็นแนวนอนคู่ขนานกับที่ตัดเป็นท่อนสั้นสั้นหนึ่งเมตรวางเป็นโครงในแนวตั้งผูกด้วยเชือกคล้าเป็นช่วงช่วง ช่วงละหนึ่งเมตรตามความยาวของแผงเห็ดก่อนจะเอาฟางมาคลี่ทับโครงไม้ไผ่ตามทางยาว เอาไม้ไผ่ยาวอีกสองอันทับบนฟางแล้วมัดให้ติดกันเป็นแผงสำหรับป้องกันกองเห็ด และเรียกความชื้นให้กองเห็ดเขามองแล้วบอกว่า ทำยาก คนที่นี่งานยากๆแบบนี้เขาไม่ทำกันหรอก และยังถามผมว่าสงสัยที่นครคงหากินลำบากนะคุณ คุณจึงขยันทำถึงขนาดนี้ รายได้มันจะคุ้มเหนื่อยหรือเปล่า ผมฟังแล้วแทบหมดกำลังใจ อยากจะบอกเขาว่า คนที่นครศรีธรรมราชก็ขี้เกียจเหมือนคนที่นี่ ตอนผมยังบวชเณรอยู่ที่เพชรบุรี ผมเคยสั่งน้องชายน้องสาวกับโยมแม่ว่า ให้ตัดฟางข้าวในนาให้ผมสักหกสิบฟ้อน ฟ้อนละขนาดปากตุ่ม ตากแดดแล้วมัดเป็นฟ้อนไว้ ผมบอกจะเอาเชื้อเห็ดจากกรุงเทพมาเพาะให้ดู เพื่อน้องและแม่จะได้มีอาชีพที่ไม่ต้องแข่งขันกับใคร ตอนนั้นผมหลงไหลเรื่องการเพาะ เห็ดฟางมาก เพราะเป็นของใหม่ที่ยังไม่ค่อยมีใครทำ แต่พอผมซื้อเชื้อเห็ดฟางมาสามกระป๋องถึงบ้านแม่พาไปดูกองฟางก่อนเพาะผมแทบหงายหลังเมื่อมีฟางอยู่สี่ห้าก้อน ผมจำใจเพาะแบบส่งๆกระนั้นก็ยังมีเห็ดดอกงามๆโตๆงอกขึ้นมาให้เห็นห้าหกดอก จนผมท้อใจว่าถ้าทำอะไรทำคนเดียวไม่ได้ก็อย่าทำเลยดีกว่าผมจึงได้ออกมาหางานวาดรูปทำชาวบ้านคนนั้นชมชมผมว่าขยันเกินทำงานคนเดียวไม่พึ่งใครแต่ผมไม่บอกว่าที่ทำเพราะเจ็บใจ ผมเจ็บใจที่นัดใครต่อใครแล้วคำพูดของผมไม่มีความหมาย แต่ผมจะต้องพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าผมทำในสิ่งที่ผมพูดได้ แต่ด้านการใช้กำลังผมต้องหาผู้ช่วย ซึ่งคนที่เต็มใจช่วยผมมีแต่น้าปั้นชายตาบอด ผมใช้ไม้ไผ่ลำยาวที่ริดกิ่งแขนงตาและหนามออก จนไม่มีส่วนใดที่จะก่อให้เกิดอันตรายจากการเดินสะดุดหรือทิ่มตำเท้า นำไปวางให้น้าปั้นเดินเหยียบกลำ จากปากหนองน้ำที่ผมโยนฟางลงแช่ไว้ให้น้าปั้นนำสาแหรกที่ทำด้วยหวายเดินลุยน้ำลงไปนำฟางที่ชุ่มน้ำและหนัก ใส่สาแหรกมาส่งให้ผม ผมออกแรงอุ้มฟางอมน้ำได้คราวละฟ้อนแต่น้าปั้นหาบสาแหรกที่ฟางอมน้ำขึ้นจากน้ำได้คราวละสี่ฟ้อน จน ไม้คานหาบหัก ต้องใช้ไม้ไผ่ทั้งลำมากลึงเกลา ให้หมดแขนงให้น้าปั้นใช้แทนไม้คานหาบจึงได้ทำงานต่อ การเพาะเห็ดฟางของผมในตอนนั้น คือคลี่ฟางเปียกน้ำวางลงบนพื้นนาเป็นทางยาวสี่เมตรกว้างหนึ่งเมตรหันหัวฟางออกทั้งสองด้าน ปลายฟางซ้อนกันตรงกลาง เดินเหยียบหัวฟางไปด้วยรดน้ำจากฝักบัวไปด้วยเดินกลับไปกลับมาด้านละห้าเที่ยวเพื่อให้ฟางแช่น้ำแน่น จากนั้นโรยเชื้อที่ริมหัวฟาง ทำแบบเดิมอีกเป็นชั้นๆชั้นละเก้าก้อนครึ่ง ทั้งหมดประมาณห้าชั้น กองแรกหมดฟางไปห้าสี่สิบห้าฟ่อนเหลือฟางอีกห้าฟ่อนเอามาคลี่ปิดกองด้านบนจะได้กองสูงประมาณเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร ผมทำทั้งหมดสิบสองกองแต่แบ่งทำวันละหกกองโดยน้าปั้นเป็นผู้หาฟางที่แช่น้ำขึ้นมาจากน้ำหลังจากทิ้งกองเห็ดตากแดดไว้ห้าวันเย็นวันที่ห้าผมให้น้าปั้นลงหนองใช้ปี๊บผูกลวดราวผ้าหาบน้ำขึ้นมารดกองเห็ดให้ชุ่ม แต่ก่อนจะรดน้ำผมต้องจุดไฟเผาข้างๆกองฟางให้ไฟไหม้เกรียมเสียก่อนเพื่อให้เป็นขี้เถ้า ขี้เถ้าจะดูดความชื้นช่วยให้เห็ดขึ้นแต่ขณะที่จุดไฟกองแรกลมทุ่งพัดมาแรง ฟางแห้งริมริมกองไฟที่กำลังลุกปลิวลอยไปติดกองอื่นๆแล้วก็ลุกโพลงขึ้นไหม้ลามทั่วทุกกองผมได้แต่ยืนร้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่รู้จะแก้ปัญหาอย่างไร แต่น้าปั้นกลับใช้ปี๊บที่กำลังตักน้ำตักน้ำสาดโครมๆมาที่กองเห็ด อย่างรวดเร็วและแม่นยำดับไฟลงได้ภายในชั่วอึดใจ หลังจากรดน้ำกองเห็ดเปียกโชกแล้วยังไม่พอเนื่องจากกองเห็ดอยู่กลางทุ่งโล่งแดดส่องตลอดทั้งวัน ถ้าปล่อยไว้อย่างนั้นดอกเห็ดที่จะงอกก็ปัวหมด ผมกับน้าปั้นต้องพากันไปตัดไม้ไผ่มาทำเสาและทำโครงหลังคาให้กองเห็ด พอทำโครงเสร็จก็ไปลากทางมะพร้าว ที่ในสวนจำนวนมาก มาทำหลังคากันแดดอีก ผมมามองมองดูแล้วก็เห็นได้ว่างานนี้มันยากเกินไปสำหรับคนที่ เขาสามารถหาเงินแบบอื่นได้ง่ายและเร็วกว่า วันที่ผมกับน้าปั้นชวนกันออกไปที่ทุ่งนาเพื่อจะเก็บเห็ด เราไม่บอกใครเพราะกลัวจะไปสร้างความวุ่นวายให้กับเรา แต่ก็ไม่อาจจะรอดหูรอดตาลูกๆของน้าทุนไปได้ ทุกคนพากันเฮโลวิ่งตามเราออกไปที่ทุ่งนา แล้วโดยที่เรายังไม่ทันบอกอะไรทุกคนพากันตรงไปเปิดแผงที่กลุ่มกองเห็ด ต่างพากันดีใจและลงมือเก็บเห็ดกันอย่างไม่เกรงใจต่างตื่นเต้นและสนุกสนานกับการได้เก็บดอกเห็ดราวกับว่าเห็ดนั้นเกิดขึ้นเองจากธรรมชาติ วันแรกเราเก็บเห็ดได้สี่สิบกว่ากิโล ผมให้น้าปั้นขายแก่คนในหมู่บ้านกิโลละยี่สิบบาท เอาเงินให้แกแต่ไม่มีใครยอมซื้อ อ้างไปข้างๆคูๆว่า กลัวกินแล้วเมา ผมจึงบอกน้าปั้นให้แจก แจกให้คนไปทดลองกินวันต่อมามีคนมาซื้อแต่เป็นคนที่มาจากในเมืองพังงา คนในเมืองพังงาบอกขอซื้อดอกเห็ดที่จะงอกขึ้นมาในวันต่อๆไปทั้งหมด ให้ราคากิโลกรัมละสี่สิบบาท เขาจะมารับเองในตอนเช้าๆหลังจากคนมาซื้อเห็ดกลับไปน้าปั้นเอ่ยขึ้นอย่างผู้มีประสบการณ์ว่า เราน่าจะมานอนเฝ้ากองเห็ดนะน้องบุญ แต่การไปนอนเฝ้าเราจะต้องหาไม้มาปลูกเพิงยกหนำทำแคร่ขึ้นก่อน ผมกับน้าปั้นจึงตกลงกันว่ารุ่งขึ้นเราจะหาไม้มาปลูกเพิง แต่ถ้าว่าพอวันรุ่งขึ้นเราก็ต้องยกเลิกการปลูกเพิง ยกเลิกการเก็บและขายเห็ดเพราะหลังคากองเห็ดที่เราทำไว้ด้วยโครงไม้ไผ่ และมุงด้วยทางมะพร้าว กองเห็ดทุกกองถูกรื้อทิ้งจนฟางกระจัดกระจาย เพราะคนในบ้านเข้าใจว่าเห็ดงอกอยู่ข้างใต้ กองเห็ดของเราจึงไม่เหลืออยู่อีก น้าปั้นไม่มีรายได้อื่นใดอีกหลังจากกองเห็ดถูกรื้อทำลายผมจึงพาน้าปั้นไปเที่ยวตกเบ็ดตกปลาในหนอง วันใดได้มากก็ให้พี่ปราณีทำหอกหมกขายทำเสร็จผมพาน้าปั้นเดินเที่ยว ไม่เที่ยวเปล่าหิ้วตะกร้าห่อหมกเดินขายไปด้วยช่วยน้าปั้นให้มีรายได้ซื้อนมซื้อยาให้ลูก เย็นวันหนึ่งเมื่อผมกับน้าปั้นกลับมาถึงบ้าน เราสองคนต่างพบกับเรื่องราวที่คาดไม่ถึง หน้าบ้านมีรถจี๊ปตำรวจจอดอยู่สองคัน ตำรวจยืนออกันเต็มบ้าน พวกนักการพนันต่างถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมตัวไว้หมด น้าซุนปฏิเสธอย่างเด็ดเดี่ยวว่า แกไม่ใช่เจ้าของบ้าน ตำรวจจะเอาผิดเจ้าของบ้านผู้ยินยอมให้ใช้บ้านเป็นบ่อนการพนัน ดังนั้นเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจถามน้าปั้นว่า ลุงเป็นเจ้าของบ้านหรือ น้าปั้นผู้ไม่รู้อีโหนอีเหน่รีบตอบอย่างภาคภูมิใจทันทีว่าครับผมเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ เท่านั้นเองน้าปั้นก็สิ้นอิสรภาพ ผมได้แต่ถอนใจ ผมมาพักอยู่ในบ้านหลังนี้นานสองสามเดือนเพิ่งจะรู้ในวันนั้นว่าแท้จริงบ้านหลังนี้และสวนทั้งหมดเจ้าของคือน้าปั้นคนตาบอดส่วนคนอื่นๆล้วนแต่ผู้มาปล่อยอาศัยที่ดินที่สวนเป็นมรดกที่พ่อแม่ของน้าปั้นยกให้น้าปั้น แต่น้าปั้นมาเป็นเจ้าของบ้านเอาตอนถูกตำรวจกวาดล้างบ่อนการพนัน และผมช่วยอะไรน้าปั้นไม่ได้อีกต่อไป และเมื่อผลสอบถูกประกาศออกมาว่าผมสอบได้ลำดับที่ห้าในจำนวนผู้สอบได้ที่ขึ้นบัญชีไว้ทั้งหมดสิบสามคนครูผลเป็นคนมาแจ้งข่าว ที่ศาลากลางจังหวัดวันที่สิบห้าเมษายนพ.ศ. สองพันห้าร้อยเก้า ผมไปลงรถที่แผนกศึกษาธิการจังหวัดซึ่งผู้ที่สอบได้ต่างทยอยกันมาครบทั้งสิบสามคน มันน่าขำที่ว่าวันรายงานตัวไม่มีไอ้น้องเมียตำรวจสองคน ที่มาคอยก่อกวนการท่องหนังสือของผมที่บอกว่าพี่สาวติดต่อให้จ่ายเงินคนละหมื่นบาทอยู่ในจำนวนนั้นเลย ผู้ใช้วุฒิม หก หรือมศ สามที่สอบได้ที่มาจากนครศรีธรรมราชมีแต่ผมกับ นางสาวลำไยสุวรรณประสิทธิ์นอกนั้นก็มาจากระนองหนึ่งคนที่เหลือเป็นคนในจังหวัดพังงาทั้งสิ้นที่สอบได้ ผู้หญิงที่สอบได้ที่หนึ่งเลือกโรงเรียนบ้านดอนที่อยู่ไม่ไกลจากตลาดโคกลอย ผมมีโรงเรียนให้เลือกเจ็ดโรงเรียนแต่โรงเรียนบ้านเขาเต้าที่พวกญาติอุปถัมภ์ทั้งหลายพยายามเกลี้ยกล่อมชี้แนะผมไม่เลือก ทำให้พี่สมนึกที่มากำกับดูแลอยู่ด้วยไม่พอใจอย่างมาก ผมจึงเหมือนผู้ที่ทรยศหักหลังผู้มีพระคุณ ทั้งครูเปลืองนาปริมและพี่สมนึก ผมทำเหมือนหักหลังเขาก็ทำนองเดียวกับผู้หญิงที่เราไม่รักแล้วมาบังคับให้เราแต่งงานด้วยนั่นแหละครับ โรงเรียนที่ผมอยากเลือกคือโรงเรียนบ้านปากตักเพราะไปมาจากตะกั่วป่าสะดวกแต่คนสอบได้ที่สองเลือกไว้ผมจึงอด ผมพยายามนึกแต่ว่าทำอย่างไรจึงจะให้ได้อยู่ใกล้อำเภอตะกั่วป่าให้มากที่สุด มีโรงเรียนไหนบ้างที่จะทำให้ผมได้มาตะกั่วป่าทุกๆเดือนหรือทุกๆสัปดาห์ ในที่สุดผมก็เลือกโรงเรียนบ้านนอกนาตำบลก่อคอเขากิ่งอำเภอก่อคอเขา โรงเรียนนี้ผมถูกขู่ไว้ตั้งแต่ตอนมาสมัครสอบว่า เป็นโรงเรียนที่ใครๆต่างไม่เลือกและพากันสละสิทธิ์มานับสิบรายแล้วเพราะกลัวความโหดร้ายกันดารกลัวความอาถรรพ์ของผีล่วง ที่ขนาดทำให้ตำรวจสภ.ก่อคอเขาตายยกโรงพักจนต้องย้ายที่ทำการกิ่งอำเภอก่อคอเขาไปไว้บนฝั่งที่บ้านนางย้อนตำบลคุระและต่อมาเปลี่ยนชื่อกิ่งอำเภอว่าอำเภอคุระบุรีพวกเจ้าหน้าที่จึงพากันหัวเราะบางคนว่าผมโง่โง่ที่สุดที่ไม่เลือกโรงเรียนบ้านในเขตอำเภอเมืองพังงา เขาถามผมตรงๆว่า ทำไมจึงเลือกโรงเรียนบ้านนอกนาล่ะ มันลำบากที่สุดเลยคุณรู้ไหม ลำบากขนาดว่าตั้งเป็นกิ่งอำเภอแล้วยังต้องย้ายขึ้นบกเพราะข้าราชการกลัวไม่อยากไปทำงาน เขากลัวอะไรครับผมถามซ้ำอยากให้เล่าอีกมันมีสิ่งลึกลับอาถรรพ์ขนาดว่าตำรวจยังตายกันหมดทั้งโรงพัก คุณพูดตอบ แล้วคนที่ก่อนนั่นเขาอยู่กันยังไงครับถ้ามันมีสิ่งลึกลับอาถรรพ์ร้ายแรงขนาดนั้นผมถาม งั้นเอาเป็นว่าคุณไปอยู่ดูให้เห็นด้วยตาตนเองดีกว่าเพราะไหนๆคุณก็เลือกแล้ว ผมบอกได้แต่ว่าที่เขาต้องย้ายกิ่งอำเภอขึ้นไปอยู่ตำบลกุระก็เพราะเหตุนี้ คุณไปแล้วจะเห็นโรงพักที่สร้างไว้แล้วร้างบ้านพักตำรวจทุกหลังไม่มีใครกล้าอยู่ มันเป็นคนหรือผีครับ ผมถาม มันอาศัยอยู่ในรูที่เป็นดินเหนียวเขาเรียกมันว่าผีร่วงเขาตอบ แล้วตัวมันเป็นพันธุ์ไหนผมถาม ไม่มีใครเคยเห็นชัดบางคนว่าคล้ายๆแมวขนาดไปเหยียบเอาขนของมันเข้ายังตาย มีบางคนไม่เชื่อไปเยี่ยวใส่รูมันตายเลยทันที เขาว่าโรงพักบนเกาะเขาไปสร้างทับรูมันทำให้ตำรวจที่ขึ้นไปทำงานบนโรงพักตายหมด ตำรวจที่เหลือไม่กล้าขึ้นไปทำงาน ผมได้แต่เก็บความกลัวและความกังวลนั้นไว้เพราะไหนๆผมก็เลือกไปสอนที่โรงเรียนบ้านนอกนาแล้ว แต่ไปคิดอีกทีเหตุเกิดขึ้นที่บริเวณกิ่งอำเภอเก่าไม่เคยระบุว่าเป็นที่บ้านนอกนาแล้วผมจะไปกลัวทำไม ตอนนี้ขอจบไว้แค่นี้อีกนะครับอยากทราบเรื่องผีร่วงโปรดติดตามตอนต่อไปครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบตอนไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แต่เรื่องราวการต่อสู้ชีวิตของผมยังมีอีกมาก ที่จะนำเสนอต่อไปเรื่อยๆ โดยผมจะ นำลงใน Facebook ทุกๆวันตอนบ่ายๆนะครับ แต่วันไหนถ้าไม่ได้ลงก็ จะแจ้งให้ทราบ ใน Facebook ไพบูลย์ พันธ์เมืองพิมพ์ภาษาไทยนะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับท่านที่ชอบแล้วก็กดไลค์กดแชร์เพื่อให้คนแก่คนนี้ได้มีงานทำ คือผมกำลังทำหน้าที่ครูภูมิปัญญาไทยสาขาวรรณกรรมนะครับขอบคุณครับ